สวัสดีครับ ผมโปรออฟสอนกอล์ฟที่ขอนแก่นนะครับ หรือจะเรียกผมว่าโค้ชออฟก็ได้นะครับ ใน EP นี้นะครับ EP ที่ 4 นะครับ จะเป็นเรื่องของการ Top Swing นะครับ เพราะเราจะผ่านมาแล้วนะครับ EP 1 เป็นเรื่องของ Marching EP 2 เป็นเรื่องของ First Parallel หรือว่าการ Take Away นะครับ EP ที่ 3 เป็นเรื่องของ Half Swing นะครับหรือว่าครึ่งสวิงนั่นเอง ต่อจากคลิปนี้นะครับ เราก็จะไปจาก Half Swing ไปสู่ Top Swing กันครับ ลองติดตามมาดูครับ ขึ้นมาฟึบฟึบ half swing top แล้วก็ ท้ายก็พอเราจับความรู้สึกได้แล้วก็ slow ไปทั้งหมดครับ first half top ลง นะครับ ครับผมก็ก่อนที่เราจะขึ้นไป top swing นะครับ เรามาเช็ค เรื่องของ first parallel อีกรอบนึงนะครับ first parallel นะครับ half swing นะครับ first parallel ก็มาอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ half swing กระดกไป 30 องศา แล้วก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะพาขึ้นไป top swing นะครับ ข้อสำคัญนะครับในการที่เราจะไป top swing นั้น ช่วงหลังจาก half swing ไปแล้วนะครับ ช่วงล่างหรือว่าการหมุนตัวบิดตัวนั้น เราจะหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นข้อ สังเกตเรื่องแรกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่หยุดช่วงล่างนะครับ เราจะทำให้การไปสู่ top swing นั้น มันจะไปได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าเขาจะเรียกว่า overturn นู่นไปนี่นู่นนะครับ งั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องมา รักษาความรู้สึกแล้วก็วัดตวงตักความรู้สึกก่อนก็คือเรื่องของ plane swing นะครับ ให้เราตั้งไม้ขึ้นมาตรงๆนี้นะครับข้างๆ ถ้าเราลองปล่อยไม้ไปสุดเลยครับ อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยไม้ไปด้านหน้าสุดนะครับ วัดความรู้สึกกันหน่อยนะครับ มันจะมีตำแหน่งหนึ่งนะครับ เราปล่อยไป ที่มันเอียงพอดีพอดี ถ้ามากกว่านี้เราจะไม่ไหวเราจะปล่อย ลงไปนะครับ ไม้กอล์ฟเขาออกแบบให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันมี center of balance ใช่ไหมครับ มัน กระทำกับคานที่เราจับตรงนี้นะครับ มันก็เลยเกิดคาน ที่มันเอียงไปด้านนั้นนะครับฉะนั้นความรู้สึกนี้นะครับ เราก็จะใช้วัดในช่วงของ half swing เรายืนมันนักกอล์ฟใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะเท่ากันไหลหลังจากนั้นเราก็ ยกศอกขึ้นไปตรงๆ เห็นไหมครับ ไม้กอล์ฟก็จะขึ้นไปอยู่ในจุด top swing แล้วนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ ไม่หยุดช่วงล่างแล้วเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สังเกตไหมครับ นี่ก็จะเป็น error อย่างหนึ่งที่หลายๆคนทราบอยู่แล้วนะครับฉะนั้นวิธีการวัดตวงตัก ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับ เราก็จะสามารถวัดตรงตักได้ชัดเจนขึ้น เอียงไปแล้วนะครับเราก็ยกศอกขึ้นตรงๆนะครับ ไม้กอล์ฟนะครับมันก็จะมีการเอียงหรือว่าการบิดของหน้าไม้อยู่แล้วนะครับ พอเราเหวี่ยงไปด้านนี้ปุ๊บนะครับเหวี่ยงไปด้านนี้ปุ๊บ ไอ้คานตัวนี้มันก็จะถูกกระทำไปด้วยนะครับพอเราหมุนไปแล้วปุ๊บมันคานมันก็จะเอียงพอเราหมุนไปแล้วปุ๊บคานมันก็จะเอียง ไปตามที่ใบเหล็กนะครับที่เขาออกแบบไว้แล้วนะครับเหมือนใบพัดนะครับคล้ายๆใบพัดนะครับพอไปถึงตรงนี้แล้วมันก็จะ ปุ๊บมันก็จะเอียงไปด้านนู้น นะครับจับความรู้สึกตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำสองมือนะครับ นี่พอเริ่มจับความรู้สึกได้นะครับไปกันต่อครับ สิ่งแรกนะครับเราก็วัดความรู้สึกขึ้นมาก่อนเป็น first parallel half swing นะครับ แล้วก็ไปตำแหน่งที่อยู่ half swing ตำแหน่งสะโพกตรงนี้นะครับประมาณ 45 องศาลำตัวหรือว่าการเคลื่อนมาตามช่องท้องนั้นควรจะเคลื่อนมาพร้อมๆกันแล้วก็หยุดทุกอย่างไว้นะครับตั้งแต่ช่องท้องลงไปจนถึงช่วงล่างนะครับหลังจากนั้นแล้วเมื่อกี้ที่เรา calibrate ใช่ไหมครับ เราก็ยกขึ้น นะครับแล้วกลับลงมา ยกขึ้น แล้วก็กลับลงมาสังเกตไหมครับไม้มันจะมี คานที่มัน ไปอยู่แล้วถ้าเราปล่อยจริงๆใช่ไหมครับ คานเสมือนตรงนี้ ใช่ไหมครับ มันก็จะมีความรู้สึกของคานตัวนี้อยู่แล้วเราปล่อยให้เป็นอิสระแล้วก็ ยกขึ้นไป ข้อมือไม่ต้องทำอะไรครับข้อมือมันถูกพับมันไปเองอยู่แล้วตั้งแต่แรก ไม่ต้องไปโฮหรือว่าไม่ต้องไปถือนะครับ ความรู้สึกนี้อีกทีนะครับ Half swing ไม้มันไปของมันเองอยู่แล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะครับ เมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับ half swing ช่วงล่างหยุดทุกอย่างนะครับ ยกขึ้น สังเกตเลยไหมครับ หัวไหล่ด้านบนมันจะถูกรัดไป ของมันเองนะครับ หรือสร้างมันจะเป็นเกลียวของมันเอง เห็นไหมครับ นะครับฉะนั้นเวลาถ้าเรา overturn หมายถึงว่าถ้าเราหัน ไปยาวๆยาวๆ เห็นไหมครับมันหันแรงที่เกลียวหรือว่าแรงที่สร้างมันก็ จะไม่มีการรัดเกลียวตั้งแต่เท้ามาถึงตัว ท่อนบนของร่างกายเรานะครับมันก็จะกลายเป็น turn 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 หมุนไปแต่ถ้าเรานะครับ หยุดที่ half swing turn แล้วก็ ช่วงล่างให้ firm ๆไว้ แล้วกลับมาที่ half swing กลับมา first parallel impact follow through half ด้านหน้าแล้วก็ไปสู่ท่าจบนะครับ ก็พอไล่เรียงลำดับตามลำดับดีๆแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นวงสวิงที่วัดตวงตักด้วยความรู้สึกของเราเองแล้วก็จะเป็น plane swing ที่เป็นของเราครับ first parallel Half swing ขึ้นสู่ top กลับมาสู่ half first impact extension follow through แล้วก็เก็บ นะครับ มันก็จะได้เป็นสวิงที่ วัด แล้วก็จับความรู้สึกได้นะครับ ลองทำด้านนี้นะครับ ขึ้นมา first parallel เช็คก่อนจึ๊บ half swing 30 องศา เราจะไม่ขยับตัวจากนี้แล้วนะครับ top swing นะครับ แล้วก็กลับมาสู่ half last parallel impact นะครับ extension follow through แล้วก็เก็บนะครับ มันก็จะได้เป็นการขึ้นไม้ที่มีความสมบูรณ์แล้วก็วัดตวงตักได้นะครับ ถ้าเห็นจากด้านหน้าอย่างเงี้ยครับ มันจะเหมือนเป็น double pendulum ใช่ไหมครับ แต่จริงๆกอล์ฟนั้น สวิงกอล์ฟนั้นไม่ใช่เป็น double pendulum นะครับ เพราะถ้าเป็น double pendulum แล้วไม้กอล์ฟมันต้องตีเข้าตาตุ่มเรานี่ ดูทีนะครับ ถ้าเป็น double pendulum นะครับ ไม้มันจะตีเข้าตาตุ่มเรา แต่เผอิญไม้มันดีไซน์มาให้มีมุม lie angle มุมนี้นะครับ แล้วก็มีแรงบิดของมันอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ เวลาเหวี่ยงขึ้นไปฟึบ มันก็จะเป็นมุม ที่เราสามารถวัด ตวง ตัก ได้อย่างชัดเจน แนวสวิงตัวนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีแนวเป็นของตัวเองนะครับ มือซ้ายได้เหมือนกัน first half top half last impact extension แล้วก็ต่อไปนะครับฉะนั้นการเคลื่อนไหว จาก take away นะครับ ไปสู่ top swing ย้อนกลับมา half last impact นะครับ แล้วก็ไปสู่ท่าจบนะครับ ก็จะสามารถวัดตวงตักได้นะครับอันนี้เราลองมาดูนะครับ วิธีการฝึกนะครับ ก็อยากให้จับความรู้สึก ไปสู่ตำแหน่ง half swing ฟึบเช็คแล้วใช่ไหมครับ เช็คไปถึง top เรากลับมา half ก่อน top half top half แล้วก็ไป นะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นมาฟึบฟึบ half swing top แล้วก็ ครับ สุดท้ายก็พอเราจับความรู้สึกได้แล้วก็ flow ไปทั้งหมดครับ first half top หล่น นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ลองฝึกตามวิธีนี้ แล้วเราก็จะได้วัดตวงตักความรู้สึก ของเราได้ดีขึ้น คราวนี้เราลองมาดูนะครับตำแหน่งหนึ่งเมื่อเราจะขึ้นไปสู่ top swing นะครับ ข้อสังเกตหนึ่งนะครับ เมื่อเรานะครับ ปึ๊บปึ๊บมาถึง half swing ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้สังเกตนะครับว่าแขนเราสองข้างเนี่ยครับ พอเราหยุดช่วงล่างแล้ว เราจะไม่ให้มือตรงนี้ไปอยู่หลังตัวด้านนี้เด็ดขาดนะครับ เราจะให้มันยกขึ้นไปตรงๆ แต่ไม้นะครับ มันจะเอียงของมันเองอยู่แล้ว เพราะว่าแรงเหวี่ยงที่มันเหวี่ยงมาด้านนี้ มันจะมี ใบพับที่มันพับไปด้านนี้นะครับ แรงฟึบจะไปทางนั้นอยู่แล้วนะครับ งั้นเวลาขึ้นไปตรงนี้นะครับ ยกแขนเข้าไปตรงๆ เห็นไหมครับ เกิด plane ที่ ชัดเจนขึ้น กลับมาที่ half เช็คกลับมา last แล้วก็ไปสู่ตำแหน่ง Impact นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ลองไปเชื่อมตั้งแต่ Take away Half Swing to Top Swing นะครับ ว่าเรามีความรู้สึกยังไง วัดตวงตักแล้วได้อะไรบ้าง ความสำคัญของการไปสู่ Top Swing คือ การหยุดการ turn นะครับ หรือการหยุดการหมุนเพื่อสร้างเกลียวระหว่างเท้าข้อเท้ากับข้อมือที่เราจะพยายาม นะครับ ข้อเท้ากับข้อมือ นะครับ ถ้ายิ่งห่างกันมากๆ เราก็จะเกิดเกลียว แล้วก็จะเกิดแรงที่เรียกว่าแรงดึงดูดของโลกนะครับ สูงปุ๊บจะมี gravity หล่นช่วยให้เรา หล่นลงมาแล้วก็ เหวี่ยงออกไป ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ามีอะไรคำถามอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขึ้นมาฟึบฟึบ half swing top แล้วก็ ครับ สุดท้ายก็พอเราจับความรู้สึกได้แล้วก็ flow ไปทั้งหมดครับ first half top หล่น